เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะที่ต้อนรับสู่ Mister Freud Channel นะครับ วันนี้ยังคงอยู่กันในเกม MapleStory M นะฮะ หลังจากอัป patch ใหม่ในเดือนพฤษภาคมกันมาประมาณวัน 2 วันแล้วใช่ไหมวันนี้วันที่ 2 แล้วนะ เพราะว่าวันพฤหัสนับได้ป่ะเพราะว่ามันกว่าจะเปิดเซิร์ฟนี่ก็คือ 4 โมงนะ แต่ก็ตรงเวลาดีนะ ตรงไหนวะมันบอกจะเปิดบ่ายโมงแม่งเลื่อนไปเป็น 4 โมง <laughs> แต่คือกำลังจะบอกว่าคือมันพอมันบอก 16นาฬิกาเนี่ยมันก็แบบคือ 16 เป๊ะก็เปิดขึ้นมาเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมกำลังฟาร์ม Battle Mage อยู่นะ แต่ว่าที่จะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือจะคุยเกี่ยวกับ Patch Note ก็มาเช็คนั่นแหละ มาเช็คว่าใน Patch Note มันมีอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ ตามปกติของ Channel Mr. Freud อยู่แล้วที่สำหรับเกม Maple เนี่ยเวลามันมี patch ใหม่มาเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ โอเค เรามาดู Patch Note เนี่ยเขาออกมาให้จริงๆ ออกมาให้ตั้งแต่วันพุธแล้วนะวันที่ 27 แล้วนะฮะสำหรับ patch ของวันพฤหัสนะก็มีอาชีพใหม่นะฮะ Battle Mage เป็นตัวที่ฟาร์มดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวจริงๆ ตอนนี้ Battle Mage ผม 120 กว่าแล้ว 122 แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันมาลองดูกันว่า skill อะไรยังไงกันบ้างนะฮะในคลิปถัดไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลงไปดูอันนี้ map ใหม่เป็น map ของอ่านว่าอะไรเอเดลสไตล์ใช่ไหมฮะ เป็น map ที่อยู่ในเหมืองเป็นของพวกกลุ่ม Resistance นะ Battle Mage เนี่ยถือเป็นตัวแรกในกลุ่มอาชีพที่เป็นเผ่า Resistance นะครับที่ต่อต้าน Black Mage นั่นแหละคือทุกตัวในเกมนี้เนี่ย มันต่อต้าน Black Mage หมดเลยอย่างคลาสแรกๆเป็น Explorer ใช่ไหมก็เป็นนักผจญภัยที่ก็ต้องต่อสู้กับพลังมืดของ Black Mage อยู่ดีกลุ่มฮีโร่ก็เป็นกลุ่มที่เคยผนึก Black Mage ไว้แล้วก็ฟื้นขึ้นมาอะไรเงี้ยนะแล้วก็กลุ่ม Resistance ก็พวกแบบกบฏอะไรเงี้ยนะฮะประมาณนี้ส่วนมีการปรับสมดุลตัวละครนะฮะสาย Archer นะ Returns of Archer นะฮะก็ปรับ Bowmaster ขึ้นมา ปรับ Wind Archer รู้สึก Wind Archer เนี่ยจะเป็นที่พูดถึงมากที่สุดเลยนะสำหรับการปรับครั้งนี้นะ เพราะว่าสกิล Song of Heaven เนี่ยหรือแม้กระทั่งสกิล Spiraling Vortex เนี่ยคือผมไม่รู้รายละเอียดมากหรอกแต่ว่าเห็นคนพูดถึงสกิล Song of Heaven กันสุดๆเลยนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยลดเพิ่มความเร็วในการยิงธนูนะ จากแบบดอกละ 0.12 เป็น 0.1 ใช่ไหมครับเพิ่ม damage นะเพิ่ม damage ของ 3 เป้าใช่ไหมปกติมัน 3 เป้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็เพิ่มอีก 40% สำหรับแต่ละเป้าหมายนะแล้วก็ Third Arrow เพิ่ม damage อะไรอย่างเงี้ยคือมันแรงมากนะครับ ส่วน Mercedes ก็ปรับขึ้นมานะฮะประมาณนี้ Marksman ก็ปรับขึ้นมาก็ใครเล่นสายธนูเป็นยังไงกันบ้างก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะฮะแล้วก็มี Expedition ใหม่นะเป็นแยกโหมดออกมาเป็นแยกจาก Expedition นะ Expedition เดิมก็มีบอสแค่ 4 ตัวนั่นแหละนะฮะแล้วก็มีเป็น Loot Abyss เพิ่มเข้ามานะฮะอยู่ในเมนู dungeon นั่นเองต้องเลเวล160 ขึ้นไปถึงจะสามารถเข้าได้นะฮะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้นะ ไม่เหมือน Expedition ธรรมดาที่มันต้องโยงกับเวลานะ แต่ว่าถ้าเป็น Loot Abyss เนี่ยเข้าเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะฮะ แล้วก็ระดับความยากมี 3 โหมด โหมดปกติยากหายนะ วันแรกที่ผมอัพ patch มาเนี่ยผมลองเอาตัวหลักผมไปลงดูก็คือเห็นเขาตั้งปาร์ตี้กันก็ลองแจมๆเข้าไปดูนะฮะคือไม่ได้กินยา buff อะไรนะฮะก็เชื่อว่าทุกคนไม่น่าจะกินเพราะเห็นว่าเป็นโหมด normal นะแต่พอจงลองตีๆไปโอ้โห แข็งมากเอาแค่จำนวน HP เนี่ยคือแข็งแบบ คือแล้วผมก็ไปดูกันในกลุ่มต่างๆเนี่ยทั้งในเว็บนอกเว็บไทยอะไรเงี้ยเขาก็บอกกันว่า เลือดมันพอๆกับ Chaos Cygnus เลยนะคือแบบโอ้ยนี่คือโหมดปกตินะฮะแต่ว่าผมเห็นใน Reddit เนี่ยก็มีคนเคลียร์จบแล้วนะจบโหมดปกติแล้วแล้วก็เห็นจบโหมดยากแวบๆมาด้วยแล้วนะคือแบบโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเข้าได้แค่5คนนะส่วนหนึ่งเป็นเพราะเข้าได้5คนด้วยนะมันเลยแบบ นะฮะเราก็ต้องเคลียร์ก่อนนะสมมติเราจะเข้าจู่ๆจะโผล่ไปเข้าระดับหายนะเลยไม่ได้นะต้องจบปกติก่อนแล้วก็ไปจบยากถึงจะเข้าหายนะได้นะแต่ว่าจบแค่ครั้งเดียวนะสมมติเราเคลียร์ปกติไปแล้วเราก็เข้ายากได้ตลอดเลยอะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนั้น บอสก็คือวันบอลนะเป็นตัวไก่นะตัวแรกเข้ามาจริงๆมันมี4ตัวนะมีไก่ใช่ป่ะมีตัวตลกปีแอร์มี ราชินี Crimson Queen แล้วก็มีมังกรเวลัมนะฮะก็รู้สึกวันบอลมัน drop เสื้อใช่ไหมปีแอร์ drop หมวกเหรอ ใช่ป่ะมันมีอะไรบ้างเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ใหม่ขึ้นมาด้วยนะเป็นระดับ Ancient เหมือนกันนะ นี่นะฮะเสื้อกางเกงก็เป็นปีแอร์เหรอหมวกเป็น Queen ใช่ป่ะคืออาวุธอะเป็นมังกรเวลัมแน่ๆนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าปีแอร์มัน drop หมวกหรือส่วนล่างนะฮะแล้วก็ Queen นะสลับกันนะฮะประมาณนี้สี่อุปกรณ์ใหม่เพิ่มเข้ามาซึ่งไออุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันเป็นระดับ Ancient มาให้เลยนะฮะเป็นระดับใหม่ขึ้นมาเลยแล้วก็น่าสนใจว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาเพิ่มอุปกรณ์ในส่วนของ bottom มาแล้วคือปกติเนี่ยชุดที่เราใส่กันเนี่ยมันเป็น overall เป็น outfit เป็นแบบเป็นเสื้อกางเกงปนกันไปเลยใช่ไหมฮะอย่างเนี้ยเราจะเห็นว่า เนี่ยมันเสื้อกางเกงคือมันเป็นชุด overall เป็นชุด outfit ชุดเดียวไปเลยแต่ว่า ไม่รู้ว่าพอในอนาคตเนี่ยเกิดบอสพวกนี้มันถูกจัดการได้ขึ้นมามีบอสตัวใหม่จนเรามีเสื้อมีกางเกงใส่แยกกันแล้วเนี่ย นะฮะแล้วถึงตอนนั้นเราแบบ ใช้ scroll จนติดพื้นหลังได้เนี่ยไม่แน่ว่าพอมันมีกางเกงเข้ามาเนกอะไหมมันมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่ม emblem มาสมมติเราได้ emblem crit damage มันได้ crit damage 20% แล้วนะโดยการแบบได้อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ ของพวกนี้ก็คือใช้ Yggdrasil Rune นะฮะได้จากการลงบอส Root Abyss นี่แหละมาซื้อได้พวกนี้นะเป็นของ buff นะฮะ ประมาณนี้โอ้แล้วก็มี soul ใหม่ด้วยนะเห็นแวบๆว่า soul ของวอนบอลเนี่ยคือของซิกนัทเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 10% ใช่ป่ะ ถ้าแบบพวกเพิ่ม damage เพิ่ม crit rate 10% แต่ว่าวอนบอลเนี่ย15เลยนะนี่แล้วก็มีอุปกรณ์ใหม่ Ancient นะฮะเขาก็เปลี่ยนไปตาม feedback ของผู้เล่นจริงๆนะคือตอนนั้นที่ผมมาบ่นมาวิเคราะห์เกี่ยวกับอาวุธ Ancient ใช่ป่ะมันก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาให้สุ่มอะถ้าเราแบบเป็นผันแปรใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาการันตีแล้วนะ ก็ต้องดูเริ่มจากไงดีเริ่มจากระดับ Ancient ก่อนละกันนะก็อุปกรณ์เดิมทีเนี่ยมันมีสูงสุดที่ Mythic ใช่ไหมเป็น normal และ normal สีเทา rare สีฟ้า Epic สีม่วงใช่ไหม Unique สีส้มอันนี้เริ่มมีพื้นหลังได้ละ Legendary สีเขียว Mythic สีแดง Ancient ก็จะเป็นสีนี้นะ สีน้ำเงินม่วงๆอ่ะของแบบเหมือนของ SSS ในเกมอื่นอะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ประเภท Necromancer นะก็จะเป็นอาวุธเป็นอุปกรณ์ type ที่ 5 ปกติของเดิมมีอะไรบ้างมี 4 เซตเดิมใช่ป่ะมีพวกแบบ ใจหิน Berserk Bloody อัดกาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ type ที่ 5 ที่มีเข้ามาในช่วงที่ซิกนัทเข้ามาก็คือประเภท ของอาวุธซิกนัทนั่นเองนะฮะเซตซิกนัทนะฮะและนี่เป็นเซตที่ ก็ต้องเป็นเซตที่ 6 สิเป็นเซตที่ 6 ขึ้นมาก็คือเป็น Necromancer นะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ Necromancer เนี่ยได้รับการจากการสร้างผันแปรนะฮะนี่ก็คือเป็น list item ของ Necromancer นะอาวุธก็ประมาณนี้นะฮะ ก็หน้าตาจริงๆหน้าตามันจะเหมือนเซต crit rate เลยอะแต่ว่าสีมันจะแบบว่าสีมันจะแบบหม่นๆเป็นออกเงินเงินขึ้นมาหน่อยนะน้ำเงินน้ำเงินขึ้นมาหน่อยมีแสงอะไรเงี้ยนะฮะส่วนชุดก็จะเปลี่ยนไปนะเซตก็จะไม่เหมือนเดิมละ เซตก็จะประมาณนี้นะฮะมี ไหล่มีเข็มขัดมีผ้าคลุมอันนี้เหมือนเขาเอาจากเซตอื่นมาเนาะเหมือนเอาเซต Imperial มานะ Shoulder กับ Belt แล้วก็ Timeless Moonlight อันนี้เพราะว่าปกติ Necro ถ้าเป็นใน PC มันไม่ได้มีพวกผ้าคลุมนะเขาก็เอามาให้ใส่รวมเซตกันนะฮะก็จะมีเซต3เซต5เซต7เอฟเฟกแต่เขาไม่ได้บอกว่าเอฟเฟกคืออะไรจริงๆอยากรู้นะจะได้แบบต้องทำยังไงบ้างนะฮะอุปกรณ์ Necromancer ได้รับในแบบที่ยังไม่เปิดใช้งาน option เสริมนะสามารถเลือกได้1ใน4 option นะฮะก็คือสมมติคือมันจะมีข้อดีอย่างเงี้ยพอเราได้ Necro มาเนี่ยคือแต่จริงๆตอนแรกเหมือนเขาเปลี่ยนไปเนาะตอนแรกเหมือนเขาบอกว่าจะเพิ่ม stat เข้ามาได้แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าแค่เลือกได้นะฮะซึ่งไอเนี่ย มัน พอเราได้ Necro มาเนี่ยเราเลือกได้นะ1ใน4สมมติอาวุธเนี่ย Necro Jester เนี่ยนะฮะเราก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็น crit rate เอาเป็น crit damage เอาเป็น EXP หรือเอาเป็นอะไรกันนะ Boss Attack นะฮะเลือกได้ละสมมุติว่าเรามีอัดการ์ดเนี่ยแล้วเราดัน อัปเกรดขึ้นไปติดเป็น Ancient เนี่ย ไอ้ Ancient ไม่พอนั้นต้องเป็น Necro ด้วยเราก็สามารถเลือกได้นะหมายความว่าอาวุธที่มัน ห่วยในตอนแรกอย่างสมมติเราสุ่มมาได้ EXP เงี้ยแล้วเราสามารถทำติดให้เป็น Necro ขึ้นมาได้เราก็เลือกได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้เป็น option เสริมของใจหินก็ได้นะฮะอันนี้คือเราสามารถเลือกได้ถ้าเราใช้ Necro ติดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ Necro เนี่ยมี skill buff พิเศษด้วยนะก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเฉพาะอาวุธหรือว่าได้ทุกอย่างอ่ะมันเราไม่รู้เพราะว่าคือเสื้ออะไรมันก็มี Necro ใช่ป่ะหรือว่าแบบ ได้ skill นี้มาแล้วก็จบแล้วอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจนะแล้วก็บอกว่าเพิ่มอัตรา cri เป็นระยะเวลาหนึ่งแต่ตัวละครโดน damage ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะมี skill เดียวหรือมันจะอะไรยังไงก็ต้องรอดูนะอีกนานๆเลยแหละเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยไอ้วิธีการสร้างเนี่ยอะถ้าเราจะสร้างธรรมดาเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Ancient Crystal ใช่ป่ะฮะในการอัพเนี่ยไอ้ถ้าธรรมดาเนี่ยอัตราการสำเร็จมัน 30% ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Necro นะเว้ยเดี๋ยวผมไปอันนี้ให้ดูเดี๋ยวนะขอเข้าไปตัวหลักก่อน โอเคนะฮะถ้าเป็นอุปกรณ์ Necro เนี่ยมันจะเข้ามาที่ Forge ตรงนี้ได้ใช่ป่ะแล้วก็ไปที่ Mastercraft นะ ฮะอย่างสมมุติผมจะ ลองนะฮะ มันต้อง unequip ออกมาก่อนใช่ป่ะ แล้วก็กดปุ๊บเข้ามานะฮะ ถ้าเราเลือกเป็น inherit เนี่ย ก็คือเป็นแบบว่าไม่ผันแปรใน inherit เนี่ย สร้างแบบไม่ผันแปรนะฮะ มันก็จะมีโอกาสสำเร็จ 30%ใช่ป่ะ อันไม่นับรวมว่ามี Lucky Score ใส่เพิ่มนะ แต่อุปกรณ์ที่ใช้คือ Ancient Crystal ที่ยังไม่มีนะฮะ ตอนนี้เราก็ยังอัพไม่ได้ 30%นะ แต่ถ้าเป็น Necro Conversion เนี่ย นะฮะ โอกาสสำเร็จเดิมเนี่ย 2%นะ สมมติเราเป็นอาวุธแดงธรรมดา หรืออุปกรณ์สีแดงธรรมดาเนี่ย 2%แต่ว่า additional necro conversion craft rate เพิ่มอีก 2%เนี่ยคือการที่อุปกรณ์ของผมมัน refine ขึ้นไปแล้วนะฮะ ถ้าเรา refine อาวุธขึ้นไปเนี่ยโอกาสติดอีก 2%เท่ากับว่ามากที่สุดในโอกาสติดคือ 4%ไม่นับรวม scroll นะ 4%ก็ถือว่าน้อยมากนะ ถ้าดูแค่นี้นะ เราไม่รู้ว่าในอนาคตใน Nexon เขาจะเอา scroll อะไรที่เพิ่มแบบเพิ่มอีก 10% 20% 50% อะไรอย่างนี้มาหรือเปล่า ถ้ามีอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะการทำอาวุธ Necro ง่ายขึ้นก็อย่างที่บอกมันรอดูยาวๆเลยนะ เพราะว่าอี 4%เนี่ยมันไม่รู้จะติดเมื่อไหร่จริงๆนะฮะ หรือแต่ถ้า 30%เนี่ย ถ้าเราแบบเราเล่นเป็นเซต end game ผมว่ามันอาจจะ ไม่ดีเท่า Necro นะ ด้วยแบบเท่าที่ผมเห็นเนี่ย เพราะว่าไอ้พื้นฐานของพลังโจมตีเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ อันนี้ Necro เนี่ย Jester ธรรมดาเนี่ย พลังโจมตีมัน 4,600 ใช่ป่ะ นะฮะ 4,600 ผมเชื่อว่า Necro เนี่ย 4,600 เฮ้ย แต่ว่า อ๋อ Necro 4,600 แต่ว่าไอ้ถ้าเป็น Ancient ธรรมดาเนี่ย เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เออ ไม่รู้เท่าไหร่ ซึ่ง 4,600 เนี่ยมันคืออันนี้ไม่ติดพื้นเนี่ย 4,600 นี่มันคือแบบมันเกือบจะเท่าอาวุธแดงพื้นหลังแล้ว อย่างอาวุธแดงพื้นหลังผมก็คือเป็นสูงสุดแล้วที่สุ่ม scroll ขึ้นมาได้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4,927 ใช่ป่ะ อีก 300 มันก็เท่าแล้ว เท่ากับว่า 4,600 เนี่ย ถ้าอาวุธ Necro มันเป็นพื้นหลังเนี่ย base พลังมัน 30%แล้วผมไม่รู้ว่า 4,600 มันคือ top หรือยังนะมันอาจจะเป็นค่ากลางก็ได้แต่คิดไว้ก่อนว่ามันอ่ะ 4,600 เนี่ยแหละนะฮะ 4,600 ปุ๊บ 46 เท่าไหร่ 4607 ถ้าเป็นพื้นหลังก็บวก 30%ใช่ป่ะคูณ 1.3 ไปเป็น 5,900 นะ เกือบ 5,600 เลยนะเว้ย คือมันเพิ่มมาแบบพันกว่าเลยอะเออ นะ Necro แรงมาก แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคืออะไรมาย้อนไปตรง Root Abyss นิดนึงนะครับเพราะว่าผมไปเห็นว่าไอ้พลังโจมตีของอุปกรณ์อาวุธมันเนี่ยนะฮะ คือแบบ แม่งโจมตีแบบคือเนี่ยไม่มีพื้นนะ คือไอของ Root Abyss เนี่ยคือมันของมันการันตีเป็น ถ้าพวกอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยมันการันตีเป็นระดับ Ancient ทุกอันอยู่แล้วไงใช่ป่ะฮะ ซึ่งถ้าเราเอามาทำให้ติดพื้นหลังได้เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่า 5,019 เนี่ยเป็นค่ากลางหรือเปล่านะ เนื้อบ้านเราไม่รู้ว่า min max เท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าคิดแค่ 5,019 เนี่ย ถ้าคูณ 1.3 ไปเนี่ยมันก็คือแบบ เท่าไหร่อ่ะ บวกมาอีก1,500ประมาณแบบ 6,500 เลยนะเว้ย ถ้าติดพื้นหลังเนี่ย ผมไม่รู้ว่าในอนาคตอาวุธทิศทางมันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็อีกยาวๆเลย เพราะว่าไม่ว่าจะ Necro เนี่ยโอกาสติดแม่งแค่ 4%ใช่ป่ะ บวก scroll ไม่รู้เปอร์เซ็นต์เพิ่มอะไรคือโอกาสติดน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนไออาวุธ เซตของ Root Abyss เนี่ยอีกนานเลยนะกว่ามังกรคืออันเนี้ยมันต้องได้จากมังกรไงถูกไหมแต่มังกรยังไม่เข้าบอสตัวที่2ยังไม่เข้าเลยอะไรเงี้ยนะก็ต้องรอดูว่าเขาจะมาถี่ทุกเดือนหรือว่าอัตราการเข้ามาของบอส Root Abyss เนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งพอเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะได้เลยนะเว้ยเพราะอย่างที่บอกว่า e Root Abyss เนี่ยนะฮะขนาดแค่ระดับ normal เนี่ยมันยังแบบลากเลือดเลยนะฮะระดับ hard แล้วเราต้องจบ chaos อ่ะนึกออกป่ะเราถึงจะได้ตราที่เอาไปแลกได้เราต้องจบ12ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอันในอนาคตอันไกลอ่ะเหมือนสมัยที่ซิกนัทเข้ามาใหม่ๆเงี้ยโอ้โหกว่าจะได้อาวุธซิกนัทกันถ้าแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โห มั่งคั่งร่ำรวยเติมเติมเติมขนาดนั้นเนี่ยก็น่าจะรอไปอีกหลายๆเดือนเลยนะเป็นเพอๆแบบเป็นครึ่งปีปีนึงเลยกว่าจะได้นะฮะประมาณนี้อันนี้พูดมาคุยให้ฟังนะฮะแล้วก็ Necro นะฮะส่วนอัตราอะไรเหมือนเดิมนะที่เหลือน่าจะเหมือนเดิมนะพวกแบบเลเวลสูงสุดย้อนไปเป็นเลเวล1อะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างน้อยตัวนักพัฒนาเขาก็ฟังแล้วนะที่บอกว่าให้มันไม่สุ่มเนี่ยแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเหลือแค่ 2%เนี่ยนึกว่าแต่ก็ใช่ว่าเอาจริงตอนนั้นเนี่ยต่อให้มันเป็นสุ่มอะก็ใช่ว่าเราจะแบบเป็น1ใน6จริงๆนะเพราะว่ามันอาจจะเหมือนแบบ เคสของโซอะที่กว่าเราจะสุ่มได้ Magnificent Soul เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่ากันเยอะนะฮะก็ถือโอเคที่เขาฟังอย่างน้อยแบบมันมีอะไรมาการันตีในความพยายามด้วยนะฮะ ซึ่งไอ้ตรง ในส่วนของการ อัพขึ้นไปเนี่ยมันอัพล้มเหลวสูงสุด3ครั้งถูกไหมเราก็สามารถเข้ามาในการแปรธาตุได้โดยการใช้อาวุธแดงอะไรก็ตามสีแดงเนี่ยเพื่อสร้าง Master Craft Failure Count Deduction Score ขึ้นมาได้นะฮะ แต่ว่าในการทำ Ancient Weapon Crystal เนี่ยต้องใช้หินซึ่งได้มาจากการลง Daily Dungeon Mode หายนะนะฮะซึ่งการจะลง Daily Dungeon Mode หายนะเนี่ยมันต้อง Star Force 165 ดาวขึ้นไปไงซึ่งตัวหลักผมเนี่ย Star Force แค่158นะฮะถ้าใส่อันนี้ก็เป็น159อ่ะนะมันยังไม่พออยู่ดีนะแต่ว่าโชคดีที่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมทำ ลง Monster Masher นะฮะเราสามารถลง Monster Masher เพื่อที่จะ ทำต้มหูชิ้นนี้ได้นะฮะ ทำชิ้นนี้อยู่ไหนเอ่ยอย่าบอกนะว่าขายไปไม่นี่นะฮะทำ Rex Blue Earring เนี่ยมันบวก Star Force ขึ้นมาให้อีก7ดาวนะพอผมใส่ปุ๊บผมก็มี Star Force 166นะฮะแล้วก็สามารถลงได้ละ เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูแล้วกันนะฮะคือเดี๋ยวผมลองถอดก่อนให้เห็นว่ามันลงไม่ได้จริงๆนะ สมมุติเราเอาหู7ดาวออกนะผมมี159ดาวเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะฮะมันเข้าไม่ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๊บเป็นถ้าเรามีแค่เกิน165ดาวเนี่ยเราจะเข้าได้ทันที นะฮะแต่พอเราเข้าไปได้แล้วเนี่ยเราก็ถอดหูออกได้นะสมมติผมเข้าไปใช่ปะ <laughs> ผมเคยลองอยู่อย่างผมจะเอาอาวุธไปก่อนแล้วกันคือเนี่ยลงอันไหนก็ได้นะเพราะว่า คือเนี่ยวันจันทร์มันได้เป็นของ equipment ใช่ป่ะวันอังคารเนี่ยได้เป็นของอาวุธนะฮะ วันพุธได้เป็นของ equipment วันพฤหัสได้เป็นของอาวุธวันศุกร์ได้เป็นของ equipment นะฮะถ้าวันเนี้ยเป็นวันเสาร์ที่ผมทำเนี่ยมันก็จะเลือกได้ทุกวันดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาอาวุธเราก็เลือกวันอังคารหรือวันพฤหัสก็ได้นะฮะแล้วก็เข้าไปพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนหูได้นะ เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้ดูกัน เนี่ยแต่ดันเจียนมันง่ายมากเลยนะ ง่ายๆนะฮะ ลงแป๊บเดียวก็จบแล้วนะฮะก็อารมณ์แบบง่ายคล้ายๆกับคือแต่คือถ้าดาวถึงอ่ะผมเชื่อว่ามันง่ายแต่ถ้า <laughs> เนื้อออกไหมคือถ้าคุณมีดาว165ดวงเนี่ยแปลว่าอุปกรณ์คุณก็ต้องระดับหนึ่งอ่ะมันชิวๆอยู่แล้วนะฮะ ก็ง่ายพอๆกับ ระดับทั่วๆไปนะฮะ นี่นะ ทีเดียวรู้เรื่องนะประมาณนี้นะ ก็มันจะได้อันเนี้ยมันคือหินใช่ป่ะแต่ว่ามันจะมีโอกาสได้ไออันที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเขาจะบอกอยู่มันคือ นี่ raw Ancient armor crystal น่าจะกดออกมาได้ก็แล้วก็ได้ crystal piece เนี่ยแหละนะฮะ ไอ้ raw Ancient เนี่ยกดมาก็น่าจะได้แบบมันก็น่าจะสุ่มว่าได้ crystal อีกกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมี อะไรวะอ๋อเพิ่มคุณสมบัติ Root Abyss 1 1เข้าไปในเซตคุณสมบัติกิลด้วยนะ ฮะแล้วก็มีค่าพลัง hyper อันนี้น่าสนใจมากนะฮะ เท่าที่ผมดูเนี่ยไอระบบพลัง hyper เนี่ยมันจะเปิดตอนเราเลเวล141ก็เหมือนกับ skill นั่นแหละแต่นี้เหมือนเป็น stat นะฮะเป็น stat เรียกว่า hyper stat นะฮะซึ่ง hyper stat เนี่ยมันจะได้ ทุก1 point อย่างตอนนี้ผมเลเวล184ใช่ไหมฮะ184เนี่ยผมก็จะมี ทั้งหมด44 point เพราะว่า141มันได้เลยใช่ไหมก็นับเพิ่มขึ้นมาเลเวล184เนี่ยก็จะมี44 point ถ้าเราเลเวล200เราก็จะมี60 point นะฮะซึ่งไอแต่ละ skill เนี่ยมัน max level 20ถูกป่ะนั่นหมายความว่าเราจะเลือกอัพได้3อย่างเต็มนะแต่ถึงเราจะเฉลี่ยไปอย่างละ10เลเวลก็ได้แต่ผมมองว่าถ้าอัพให้มันเต็มเลยมันจะ คุ้มค่าแต้มที่เสียไปมากกว่านะฮะ ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยผมเห็นเขาน่าจะอัพ Final Damage กันนะฮะอัพ Max Damage Increase สำหรับอาชีพที่ Max Damage มันขึ้นไปถึงแบบ skill แรงมากๆนะฮะ Physical Damage ก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นส่วนเพิ่ม Damage นะไม่ใช่ Physical Attack เปอร์เซ็นต์นะ Physical Damage เปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็มี Crit Damage นะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยสำหรับ Night Lord ผมเนี่ยผมก็น่าจะอัพแน่นอนแหละว่าต้องเป็น Crit Rate นะฮะ Crit Rate Final Damage แล้วก็ Physical Damage อันนี้โดยส่วนตัวที่ผมมองไว้นะแต่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่แต้มผมมีเนี่ยผมอัพได้2อันเต็มๆละขาดแต่ทุนทรัพย์นะครับเพราะว่าการที่เราจะอัพให้เต็มเนี่ยแค่เลเวลแรกก็ 50M แล้วถูกปะถ้าเลเวล20เนี่ย รวมทั้งหมดมันใช้เงินประมาณ 2,000 กับ 4 ล้าน M นะฮะก็รอเก็บเงินก่อนเดี๋ยวรอเก็บเงินให้ได้ 2,000 กว่า M แล้วมาอัพทีเดียวเลยเพื่อความสะใจนะฮะจะได้เห็นตัวเลขเพราะว่าถ้าตอนนี้ผมได้ crit rate มาอีก 15% เนี่ยตอนเนี้ย clean stat ของผมเนี่ย crit rate มันอยู่ที่ 65.1 มาจากไหนอีก 1% วะไม่รู้นะแต่ว่าเป็น 65แล้วเว้ยนะฮะก็เป็น 65.1% เนี่ยผมก็จะสามารถ อ๋อเดี๋ยวนะเอ๊ะ ทำไม crit damage ผมหายไปอ๋อเพราะว่านี้โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนตุ้มหูคืนก่อนนะฮะ นี่มันได้ cri damage โอเค ผมเปลี่ยนตุ้มหูคืนปุ๊บนะฮะ เอาใหม่ clean stat ของผมเนี่ย โอเค cri damage เป็น 89 นะ cri rate 66 ถ้าได้มาอีก 15%เนี่ยก็ว่า clean นะ ไม่ได้กินยาไม่ได้อะไรนะ cri rate ผมจะอยู่ที่ประมาณ 70 81%แล้วนะฮะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โหความแดงเถือกนั้นจะมาอย่างแน่นอนนะ <laughs> นะฮะประมาณนี้ค่าพลัง hyper ก็เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดก็ได้ว่าควรจะอัพอะไรยังไง แต่ก็เท่าที่บอกแหละมันก็แบบ final damage อ๋อเราก็มีคนช่วงนี้เนี่ย คนเขาก็คุยกันเกี่ยวกับโอกาสการทำ damage เพิ่มเติมเมื่อโจมตีนะ ผมเห็นกระทู้หนึ่งเขาแบบว่าเริ่มทำ test ออกมาแล้วว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ต้องรอดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอันไหนมันดีที่สุดจริงๆกันแน่นะฮะเนี่ยแต้มในแต่ละเลเวลใช้ meso ประมาณนี้ แล้วก็สามารถ reset ได้ด้วยนะ โดยใช้ crystal reset นะฮะ reset เป็น0แล้วก็ต้องอัพใหม่ แล้วก็ไม่ได้ meso คืนนะ สมมติเราอัพไปแล้วเสียตังค์ 2,000M ในการอัพเลเวลเต็มแล้วเรากด reset เนี่ย meso ที่ใช้ไปแล้วจะไม่ได้คืนนะ ก็แนะนำว่าให้คิดดีๆ ถ้าไม่ได้มีเงินร่ำรวยขนาดนั้นจริงๆนะ แล้วก็เพิ่ม option Rebirth Flame ของเสื้อและกางเกงมา เพราะว่ามันเป็นของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาแทนเพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมจากชุดใช่ไหม นะฮะเพิ่มเข้ามาด้วย ประเภท option ต่างๆ ปรับปรุง ทางยูนนะฮะเราเลือกได้ละ เมื่อก่อนเนี่ย การจะได้อะไรเนี่ยมันจะสุ่มขึ้นมาให้เราแล้วเรา ถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราต้อง reselect ใหม่แล้วก็เสียเงิน 200,000 แต่ว่าทุกวันเนี่ยเราเลือกกดซ้ายกดขวาเลือกได้แล้วนะฮะแล้วก็ สามารถ เลือกmaterial เลือกวัตถุดิบในการปรุงอาหารได้ก่อนนะฮะแล้วก็บอกว่าเราก็รอชิวได้เลยแต่ว่าจะเสียเงินล้านหนึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เสียเงินหรอกผมก็ เล่นเองปกติดีกว่าประหยัดเงินได้นะฮะ ประมาณนี้มีอะไรอีก มีอ๋อเราก็เลือกสีผิวได้แล้วนะฮะมีช่วงหนึ่งคนเขาบ่นๆกันว่าเฮ้ยทำไมมีแต่ตัวละครสีขาวถ้าเราเป็นคนผิวดำเราจะสร้างยังไงอะไรเงี้ยเขาเลยเพิ่มมาให้นะฮะ แล้วก็ ปรับปรุงความโปร่งใสนะ ผมก็เลือกเป็นเท่านี้แหละนะฮะของตัว skill ตัวเองเนี่ยผมทำเป็นเข้มสุดนะฮะ skill คนอื่นผมทำระดับนี้เพื่อได้เห็นด้วยว่าเอ๊ะเขาเล่นอาชีพอะไรโดยที่ไม่ต้องคลิกไปดู ตัวละครของเขานะฮะ มันก็จะโปร่งใสอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเห็นเนี่ยเห็นป่ะเห็น skill บางๆนะโปร่งใส60ก็เห็นเข้มขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ปรับปรุง buff effect ของบนหัวบอสนะฮะ ปรับปรุง Star Force Field ปรับปรุง Fusion Anvil นะฮะ มีอะไรอีก ปรับปรุง UI ใน Cash Shop ปรับปรุง UI ของ Hot Time นะประมาณนี้เมื่อก่อนมันก็เปลี่ยนไปเนาะ ปรับปรุงเพิ่มฟังก์ชันไปทันทีในอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ เพิ่มฟังก์ชันตั้งค่าช่องลัด skill อ๋อ อันนี้เนี่ย เราสามารถ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะบังคับช่องลัด แต่ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบเดิมได้แล้วนะ ถ้าเราติ๊กตรงนี้เป็น on นะ use skill quick slot เนี่ยมันก็จะเพิ่มแล้ว แต่ถ้าเราปิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมต้องรอ 5 วิเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเราเปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น slot skill เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะฮะ ที่เหลือเหมือนเดิม ร่นระยะเวลาแอนิเมชันในการเปิดกล่องหรือหีบเนี่ยลองเปิดสิ ผมจะเปิดกล่องกิลของผม อยู่ไหนเอ่ยกิวเอาเปิดไปแล้วว่ะ ไม่มีกล่องให้เปิดละ <laughs> นะอื่นๆกิจกรรมทำ Attack หมดแล้วนะฮะ กิจกรรมในเกมอันนี้ก็ Battle Mage นะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Mega Burning ได้ถึงเลเวล100นะฮะ Mega Burning ถึง100เลยนะ Cash Shop ต่างๆลองเข้าไปดูกันได้ร้านค้าแพ็กเกจนะฮะ แพ็กเกจต่างๆโอ้แล้วก็ไอเนี้ยผงเนี่ยมันเริ่มเอามาขายเป็นระดับ mythic แล้วนะผงขอบแดงแล้วไอ้สองอันนี้ขอบแดงหมดเลยนะอัพอาวุธอัพชุดกันเพลินๆเลยนะรู้สึกว่าราคาประมาณนึงนะไม่แพงมากนะถ้าใครจะอัพผมว่าซื้อได้นะเว้ย ไออุปกรณ์พวกนี้นะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ เนี่ยนะฮะอันนี้แพงแต่ว่ามันก็น่าจะได้เยอะแหละนะแล้วก็หินเนี่ยได้100อันนะ300กว่าบาทนะถ้าซื้อใน iPhone ถูกกว่านะ iPhone ก็น่าจะ200กว่าบาทนะฮะ200แบบปลายๆนะถูกซื้อใน iPhone ดีกว่านะฮะแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย ดูซิ unique โอ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยอีเนี่ย e weapon rank up stone เนี่ยไม่น่าเชื่อนะเรามาถึงในวันที่ Nexon เขาขาย Legendary Rank Up Stone 10 ก้อนในราคาแค่ 3,500 นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนในก้อนหนึ่ง 3,500 ก็ขายมาแล้วและมีคนซื้อมาแล้วนะไม่ใช่ผมนะแต่ว่าแบบในยุคแรกๆที่แบบจะสามารถเลื่อน ของพื้นหลังขึ้นแบบเลื่อนเขียวขึ้นไปเป็นแดงโดยใช้หินได้นะเมื่อก่อนหินนี้แพงมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็10 ก้อน 3,500 แล้วนะก็ง่ายขึ้นนะเพราะว่ายิ่งคอนเทนต์ใหม่ๆแรงๆมาขึ้นเยอะเนี่ยคอนเทนต์เดิมๆมันก็จะถูกลงเป็นธรรมชาติของเกม อยู่แล้วนะฮะ มีอะไรอีกไหนดูซิ แก้ไขบั๊กต่างๆนะแก้ไขเอฟเฟกต์ซากุม helmet เนาะใครใส่หมวกซากุม helmet ที่เป็นระดับ Chaos เนี่ยมันจะเห็นเอฟเฟกต์หลังหมวกเนี่ยขึ้นมา ทับ แฟชั่นสไตล์นะเขาก็ปรับให้มันดีขึ้นนะแก้ไขปัญหาผู้เล่นกดเข้ากดออกกลางคัน dungeon Lord Pirate ใน Lord Pirate เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี delay อยู่ประมาณ2นาทีที่เขาจับเวลาเอาไว้เพื่อให้คนเข้าอีกรอบเผื่อหลุดเผื่ออะไรแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเข้าครั้งเดียวหลุดคือหลุดแล้วนะฮะแก้ไขเอฟเฟกต์ความเสียหายสกิลไม่ปรากฏเมื่อเฉดใช้สกิล hyper level 170นะฮะแก้ไขปัญหา cooldown สกิลไม่ปรากฏเมื่อวิวานใช้สกิล Hyper Dragon Master ขณะเปิด Ultra Battle นะฮะ แก้ไขรูปลักษณ์ภายนอกลูมินัสไม่เปลี่ยนหลังจากใส่อาวุธ Empress Dragon Tail Thanatos ก็คืออาวุธของมันนะฮะแก้ไขปัญหาหน้าจอไม่เคลื่อนตามตัวละครใน Expedition เป็นอยู่ไหมเป็นไหมบางที Huntail นะตัวละครเรา หน้าจอเราค้างอ่ะไม่เคลื่อนไปตามตัวละครนะฮะแก้ไขแอนิเมชันเก้าอี้ แก้ไขโบนัสสแตมถูกทำสัญลักษณ์เมื่อซื้อ Monthly Crystal Package นะฮะแก้ไข หน้าจอ pop-up รับรางวัลอันดับของกิจกรรมปิรันยาลามาไม่ปรากฏแม้คนนั้นยังไม่รับรางวัลก็ตามหน้าจอ pop-up อ๋อก็อัปเดตเหมือนจะอัปเดตกิจกรรมปิรันยานะผมรับของมาแล้วไม่เจอปัญหานะแก้ไขปัญหาคุณไอเทมแสดงไม่ถูกต้องในหน้าต่าง pop-up เมื่อผู้เล่นพยายามซื้อไอเทมจาก Trade Station อ๋อที่ว่าแบบมันน่าจะเป็นแบบเหมือนซื้อแล้วจะไม่สามารถแลกได้ทั้งที่แบบเราส่งต่อได้อะไรเงี้ยนะฮะ patch นี้ก็ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะทั้งอาชีพใหม่ที่ Battle Mage ผมมองเฮ้ยแม่งฟาร์มมันว่ะขนาดแบบผมไม่ได้ใช้สัตว์ buff เลยนะหมายถึงว่าสัตว์ buff ผมใช้แต่ว่าไม่ได้เอา skill buff ไปใส่อะสนุกสนุกเดี๋ยวมาคุยกันเกี่ยวกับ Battle Mage นะแล้วก็มีอาวุธ type ใหม่น่าจะอีกสักพักแหละเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนคุณก็ยังอัพไม่ได้นะเพราะว่าคุณจะต้องลง ลง Chaos Daily Dungeon ให้ครบก่อนนั่นเองนะฮะ <laughs> ต้องลงอันนี้ให้แบบเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าไอ Ancient ไอ Raw ไอ Ancient Armor Crystal Piece ในส่วนนี้มันจะต้องใช้150ชิ้นเลยนะถึงจะได้ขึ้นมาถึงจะได้อีเนี่ย Ancient Armor หรือ Weapon Crystal ขึ้นมาแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะติดถ้าใครจะ Inherit ก็อ่ะโอกาสติด 30% เท่านั้นนะฮะส่วนถ้าจะเอา Necro เนี่ยก็ 4% นะก็อีกสักพักใหญ่ๆเลยกว่าจะเห็นอุปกรณ์ใหม่ๆขึ้นมาตอนนี้ก็หวังไปกับ hyper ก่อนแล้วกันเก็บเงินลง hyper ไปสำหรับใครที่แบบว่ามีของเต็มที่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครที่ยังทำของอยู่เนี่ยก็ทำพื้นหลังทำอะไรไปก่อนก็ได้ hyper ยังไม่ได้จำเป็นต่อเงินเมื่อแลกกับความคุ้มค่าของเงินเนี่ยยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะฮะประมาณนี้รู้สึกว่าคลิปนี้จะค่อนข้างยาวเลยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็ขออนุญาต มาคุยกันประมาณนี้แล้วกันนะฮะหวังว่าจะได้เห็นมุมมองอะไรมากขึ้นนะผมก็มาคุยมาอ่านมาพูดวิเคราะห์ความเห็นเพิ่มเติมลงไปด้วยประมาณนี้แล้วกันวันนี้ฝากไว้แค่นี้แหละแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกัน